สวัสดีทุกผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการโกงเงิน AFK หรือว่าการใช้บั๊กของเกมทำเงิน AFK ให้สูงๆ แต่จริงๆแล้วถ้าใช้พูดจริงๆแล้วมันก็โกงกันแหละนะครับนะ วันนี้นะครับ วันที่ 25 นะครับ มกราคมปี 2025 นะครับ เกือบ6โมงละอีกนิดนึงนะครับ ก็ให้ดูว่าเนี่ยปี 25 จริงๆนะมกรา25 เรามาดูกันครับว่ามันยังโกงได้ไหม แล้วโกงยังไง <laughs> ใช้คำว่าโกงแล้วกันเนาะอย่าไปนึกแบบใช้ทริคอะไรไม่ต้องโกงนี่แหละโกงเน้นๆนะครับเรามาเข้าเกมกันนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับให้ดูว่าเอ้ยเริ่มเล่นจริงๆเลยนะไม่ได้โกหกนะครับ ก็จริงๆแล้ววิธีนี้ก็ใช้มาก็น่าจะ 2-3 ปีแล้วแหละนะครับที่ค้นพบเจอนะ ใช้มา 2-3 ปีละ ก็มาดูว่าปีนี้จะยังใช้ได้ไหมใช้ได้หรือไม่นะครับ สังเกตดูว่ามีอยู่แค่148เท่านั้นนะครับ 148 620นะครับวิธีการโกงก็ไม่มีอะไรครับก็เข้าไปที่เฟืองนะครับมาที่ setting นะครับ มันยัง connect อยู่ใช่ไหมมันยัง connect อยู่ไหมแล้วก็ทำให้มันเป็น not connect เสร็จแล้วเราก็ connect มาเข้าไปใหม่นะครับ เป็นเหมือนการ reset การเชื่อมต่ออะไรประมาณนี้นะครับปึ๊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 บปั๊บต้องเลือกอันบนนะต้องเลือกอันบนอย่าเลือกอันล่างนะครับเพราะถ้าเลือกอันล่างเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่สามารถจะทำให้เงินเพิ่มขึ้นได้นะครับ ต้องเลือกอันบนนะแต่ตอนจะกดอะไรต้องดูด้วยนะดูดีๆด้วยนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น297แล้วครับ297ละนะครับ ยังไม่พอยังไม่พอนะครับเอาอีกนะครับทำได้อีกครับทำได้อีกทำได้เรื่อยๆนะครับจนมันสุดนะครับแต่ละคนจะมีสูงสุดไม่เท่ากัน ผมไม่มั่นใจว่ามันดูที่การผ่านด่านหรือว่าดูที่ตัวมอนที่เราสะสมได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆเพียงแต่ว่าแต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันนะครับอย่างผมเนี่ยมันสูงสุดแล้วล่ะนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ไม่ขึ้นเพิ่มละนะครับเนี่ยนี่คือสูงสุดของผมละ432 0 0 0เนี่ยสูงสุดของผมละผมจะลองทำอีกทีดูนะทำอีกทีนึงดูนะมันจะไม่ขึ้นแล้วครับสุดแล้วจริงๆนะครับได้แค่นี้ จริงๆตัวมอนก็มีเพิ่มมาใหม่นะด่านก็มีใหม่นะแต่ว่าเงินมันไม่เพิ่มเว้ยมันสุดอยู่แค่นี้ครับคือทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมันดูที่ตรงไหนนะครับ เนี่ยครับสูงสุดแล้วครับสูงสุดแล้วไม่ได้แค่นี้จริงๆครับเดี๋ยวเรามาดูโฆษณาคูณ2กันดีกว่านะครับ42 เอ้ย4320ก็จะเป็น8864เนาะ นะปึ๊บ โฆษณาดูโฆษณาไปครับ เกมนี้จริงๆถ้ามันตรงปกก็น่าเล่นนะครับไม่รู้ตรงปกหรือเปล่านะไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับ โฆษณานานซะด้วยเราคุยอะไรกันดีล่ะนะ ก็ สำหรับใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะครับก็เอาไปโกง เอาไปโกงอ่ะไม่จะไปพูดแบบว่าใช้ทริคใช้บั๊กอะไรเลยเอาไปโกงนี่แหละนะครับ ใครเปิดมาเจอคลิปนี้เอาไปโกงเงิน AFK ได้เลยนะครับ away from keyboard นะครับ จริงๆมันมีสูตรโกงอีกสูตรนึงคือสูตรกาชาใช่ไหมนั้นยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ทำ แต่จริงๆมันก็ทำได้แหละนะครับโกงสูตรกาชาแหละ ก็ตอนนี้ไม่รู้จะกาชามอนตัวอะไรดีนะครับ โอเค4 3 2 1ปึ๊บโอเคไป ลีลาเหลือเกินไป เนี่ยเห็นไหมเงินผมสูงสุดละ 864K นะครับปึ้งเข้าไป ถามว่าทำไมคลิปนี้ไม่มีเสียงไม่ต้องแปลกใจครับไม่ได้เปิดเสียงครับ คือ เดี๋ยวเอาดนตรีใส่แล้วกันคือเริ่มต้นคลิปมาคนได้ยินดนตรีแล้วล่ะแต่นี่มาพูดท้ายคลิปว่าเดี๋ยวเอาดนตรีใส่ นะครับเรื่องก็คือลืมเปิดเสียงเกมนี่แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับในการ โกงเงิน AFK นะครับคือยังสามารถใช้ได้อยู่ นะเห็นเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันโกงตัวนี้ได้ด้วยนะ โกงเหรียญอะ อะไรวะโกงไอ้เนี่ยโกง challenge ตรงเนี้ย5 ครั้งเนี่ยเหมือนมีคนบอกว่ามันโกงได้ด้วยนะ ก็คืออย่างบางทีเราเล่นมาใช่ไหมเราเล่นเสร็จปุ๊บ ผ่านไปสักครึ่งวันกลับมาเนี่ยตรงเนี้ยยังเป็นแค่2หรือ3อยู่พอเรา ทำการโกง AFK เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนเป็น5ด้วยเหมือนกันเหมือนจะเปลี่ยนเป็นเต็มให้ด้วย นะประมาณนี้นะครับก็คือสรุปแล้วก็คือโกงได้นะครับโกงได้ไม่ต้องห่วงสบายใจได้ยังทำได้ คือก็หวังว่าเกมมันจะไม่หาเจอไม่หาสูตรบั๊กตรงนี้เจอแล้วแก้ไขนะครับเพราะจริงๆแล้วตอนนี้ตัวเกมก็แม่งโคตรยากชิบหายเลยนะครับมีอะไรไม่รู้วุ่นวายเต็มไปหมดเลยยอมรับว่ายากมากนะครับ น่าจะมีด่านเพราะว่าด่านแบบด่านหาเงินจริงจังอะแบบด่านแบบ ลงทีนึงได้สัก 10M เลยเงี้ยน่าจะมีนะถ้ามีก็ดี โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวอะไรมากมายนักนะครับก็ไม่ถึง10นาทีกี่นาทีเนี่ย ประมาณ5นาทีเองนะครับสั้นๆก็จะได้ไม่ยาวมากดูกันสั้นๆแล้วกันนะครับ โอเคครับใครถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยจะขอบคุณมากครับถ้ายิ่งฝากกดติดตามด้วยจะยิ่งดีเลยครับ ก็ไม่ได้มีคลิปอะไรมากมายแล้วครับนะก็แต่ฝากติดตามด้วยก็ดีนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ